สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะมื้อนี้กับพามาตามคุณแม่หอมหวนนะคะมื้อนี้เพิ่นทำพิธีเปิดแดนนรกสวรรค์เนาะค่ะเนาะกะสิได้เข้าไปเบิ่งการเฮ็ดพิธีของเพิ่นนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องนำเนาะค่ะทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
เก้าสามศูนย์แล้วลูก
เก้าสามศูนย์สาธุสาธุ
เก้าสามศูนย์ คือให้มาแล้วเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ลูกอืมเก้าศูนย์แล้วลูก
เก้าศูนย์
อืม
สาธุสาธุปู
อืมเอ้า
อ้าว
ฮัลโหล
สาธุสาธุปู
โอเคไหม
โอเค
โอเคหรือยัง
ครับปู่
ปูชีพ
ตั้งใจตัวนี้ว่าปู่ตาปู่ชีประขาวปล่อยมาแล้วเก้าสามศูนย์โอเคไหมพอกับเก้าศูนย์ตัวเก้าอีกแล้วมันกับหัวใจที่ออกมานี่เนาะ
ปูตาม
ครบรอบวังหันใครมาแดงยังว่าเน่าหลังร้าน เก๊ถูนมาพันหัวก็ งัวนี่ผ่านว่าเก้าถูนน่ะเห็นไหมว่าไม่ควบพอวะปูที่ผักขาวเขียงก็พอมาว่า ก็ยังว่าเก้าถูเก้าถูพ่อก็เขียงว่าเก้าเก๊เก้าเก๊ ปูที่ผักขาวว่าเก้าถูเก้าถูเพราะว่าเก้าเก๊เก้าเก๊พอ ความคิดไม่ตรงกันการพนันเลยเกิดขึ้นว้ายเข้ามาจังหันเนาะอีพอว่า โปรดวิจารณญาณในการรับชม ก็ที่จับที่หาพิจารณาก่อนถือแล้วลูกเด้อหยิบจับได้ แต่อย่าประมาท ถ้าประมาท งวดนั้นเสียเงิน เพราะฉะนั้นพิจารณาชอบ เอาเพิ่เปิดให้เราแล้วลูกเด้อเปิดให้ลูกหลานได้ร่วมสร้างแดนนรกท้าวเวสสุวรรณจะประทานพรให้ลูกหลานเก้า
อืม
เพิ่นคือว่าว่าคือพอ ปูที่ผาขาวว่าเก้าสามถู แต่ปูตาพาว่าเก้า เจ็ดถู
อืม
นั่นเห็นว่าความคิดว่าตรงกันอีกแล้ว
ปู่ตาเก้าเจ็ดศูนย์มันบ่ปู่
เอาของปูตาเก้าเจ็ดศูนย์ ของปูที่ผาขาวเก้าสามศูนย์ เออแล้วก็เก้าศูนย์ประทานละ เออ บาที่คือว่าเรื่องนึงให้ฟังเด้อ คงจักว่าเรื่องไร
บ่รู้แล้วปู่
คือว่าขวนทางเถอะ ว่าแต่นี่หนังหรอกค่าเทศงานเรื่องทางเถอะ แต่ว่าคือว่าให้ฟังเรื่องชื่อเถอ
ครับ
คือนะ
ครับผม
แต่เป็นคนขยันนะ ช่างเถอแต่ไม่อยู่เฉยนะอืมวันนี้พ่อจะให้ติ๊บช่างเถอเหมือนเดิม
เอาติปช่างเฉยครับบัดนี้
ให้ติ๊บช่างเถอทันตัวว่าหายจังไร
ติดสั่งเสยครับพี่
ว่าหายจังไรสามร้อยเก้าสิบเจ็ดคือเก่า
สามเก้าเจ็ด
สามร้อยเก้าเจ็ดนะปู่เนาะ
สามเก้าเจ็ดคือเก่าให้ติ๊บช่างเถอ
ปู่คือจำแม่นเลย
ว้ายก็ถือออกไปก็ต้องจ่ายก่อนสามเก้าเจ็ดคุณเด้ ว่าไม่เก้าเจ็ดสามสิพอเฮ้ยอย่างก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
ใส่มื้อนี้มันบ่
มันกับมุ้งหน้ามุ้งหลังได้ตัว
ใส่มื้อนี้
ค่าตู่เนาะสามร้อยเก้าสิบเจ็ดห้าสิออกไปให้สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ให้จังที่ก็ได้ได้ปูตาบูขึ้นหลังนะ ตั้งแต่พาใจคือทหารมาอยากบูจักน้อยก็
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้
อยากเบาบ่ลงคนจักน้อย คักแน่ ไปหยังคือว่าว่าไปน้ำกันกันยังว่าบูจักน้อย ตั้งแต่ที่ได้คือทหารว่า แต่ยังว่าปูตามักบูเนาะ
ครับผม
ปูที่ปลาขาวปล่อยมาแล้วเก้าสามศูนย์กับเก้าศูนย์
ครับผม
แต่ปูตามักบูเก้าเจ็ดศูนย์ กับเก้าอีหยังล่ะ
สามเจ็ดเก้าเจ็ดปู สามเก้าเจ็ด
บ้าบอกก็ให้งง พิจารณาเอา ได้แล้วได้แล้วสำหรับมือนี่ถึงมีโชคว่ามี ที่ไปตั้งประเทศป้าที่ท้อทางนอไหวไหวแล้วบาดตายตายคักคักไป
อืม ต่างประเทศนะครับเด้อ
ที่ไปท่านมาเนาะดิ่งเราด้วยเออ
ขึ้นเครื่องไว้ปู
ว่าคือเครื่องมือ
อืม
ว่าคือเครื่องหรอกมือ
ครับ
จากเมือง
ที่ขี่รถจะของเราไป
ขี่รถปูไป
ขี่รถจะของไปเท่เท่ว่าคือเครื่องแบบ
ขั้นใดปู
ขั้นแดงค่ะตัวขี่มาเหมือนว่าเห็นเลย
คันแดง
ขั้นแดงขี่รถขั้นหนึ่งเราไป เออไปเยี่ยมประเทศเพื่อนบ้าน เขาเห็นปู่ตาเขาโบกมือแต่ตัวเท่แท้พอป้าเขาใส่ ใส่ชุดคือคักคือแน่แท้โลกกับสีแดงตัวนี้เขาว่า ปู่ตาสิไปโบยฟังเล่าว่ะ คักแน่นะ พ่อพกปืนไปนั่งบ้าบ้าพกเหรอเขาคือจับ พ่อบ้าพกไปคือคือเราไปคือเราหวาน ได้นัดเขาไว้แล้วนะ อ่ะให้ลูกหลานไม่ตกไม่รักไม่ตกไม่หมาทุกผู้ทุกคนนะลูกเรา
สาธุ
สุขภาพแข็งแรง
สธุค่ะ
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเออสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปหยิบไปจับไว้เนาะเก้าศูนย์นั่นน่ะ ไปหยิบไปจับไปหา เพราะว่ามันมีรางวัลไง
สาธุสาธุ
พิจารณาเบิ่งฉันก็ยิ้มเออ พิจารณา
เสียใจอ่ะ
ทุกโทษทุกเกิน ยิ้มให้เฮาเก้าถามมาบอกเก้าเก๊กว่า บอกเก้าเก๊กแล้วว่าบอกเก๊กศูนย์อีกจ้าจ้างกับว่าคือเก๊กศูนย์เขาจะออกมา ก็แล้วแต่ บ่ได้ว่ากันนะ
กันนน
เบอร์เสียทหารแม่สมพรเอาไปใส่น้อปู
ก็แล้วแต่กันยังว่า
ก็ปืนมกวาง
บ่เบานะ
โอ้นะ
เบาแต่มือนี่ว่าที่เก้า มือนั้นบ่เบาว่าหยังอีก
ลูกขนเนติดน้ำมูโยน
อีนะกองกอกระไรเราได้ กระไรเราได้ตี เก้าสิบสามกระไรเราได้ เดี๋ยวอีหยังอีกกระรอกกระเบี้ย เอาเท่านั้นละตีอีนั่งกองกอนั่นน่ะได้เก้าสิบสาม
เก้า
เออตีของอีนั่งหญิงได้เก้าสิบเจ็ด ตีอีนั่งหนักหน่อยจังก็เฉยเฉยนะ คือแขวทั้งเครื่องลูก
สามเก้าหา
เอาเท่านั้นละ ยาทอหลายมันจะได้หลายโต เอาเรียกร้อยโตปู่ตาบอกร้อยเจ็ดสิบเก้า คักมากเลยเกือบสองร้อย อ่ะอ่ะ ให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วลูกแต่ลอตเตอรี่เขาก็ยังขายหลายโตยังได้ ถ้าแน่จริงก็มาขายโตเดียวทำไมพ่อก็ถือว่าหนึ่งตัวรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็ยังไม่ยังได้ ไม่ขายสองโตไม่ขายสามโตไม่ขายไม่หนัก ไม่เหมือนขายตัวถ้าจังคันแน่จริงแต่ลอตเตอรี่ก็มาขายโตเดียวทำไม พ่อก็ถือว่าโตเดียวเนาะ อันนี้ว่าการขายมาไม่แต่หลายหลายโตพ่อก็ต้องบอกหลายโตใครมาบอกหลายตัวว่าจะนี่คือได้ขาย อ่าไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานโชคถูก
ว่าถือใจลอตเตอรี่เลยค่ะสาธุ
สาธุสาธุ สาธ
ค่ะ
ุ
อ่านี่คือปูเพิ่นเปิดพุ่มนะคะ ปู่ตาให้เก้าสามศูนย์ค่ะกับเก้าศูนย์ ส่วนปู่ชีประขาวเพิ่นให้ เก้าเจ็ดศูนย์ สามเก้าเจ็ดนะคะ พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องกะ เสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นบอสนับสนุนในการเล่นการพนันแต่อย่างใด ทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะ เด้อชอบน้ำปูเพิ่นกะ ดึงลอตเตอรี่ได้นะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ คือปูเพิ่นว่าเนาะลอตเตอรี่มีหลายใบเฮาเพิ่นก็เลยให้หลายตัวไปหยิบเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้เลขหน้าลอตเตอรี่ก็ได้ เป็นแนวทางค่ะ ในคลิปนี้ก็สุกๆมันๆร่ำรวยสู่ผู้สู่คนค่ะ เบิกทรัพย์นาคีขอกราบ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะร่ำรวยสู่ผู้สู่คนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ